วันนี้เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ.จะพาทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเรื่องราวของศิลปินไทยและศิลปินล้านนาเอาไว้อย่างมากมายเลยครับ ตอนนี้พาทุกคนมาอยู่ที่วัดสันปูเลยนะครับ บ้านสันป่าแดงนะครับ อยู่กับท่านพระอาจารย์สุชาตินะครับ นมัสการครับ
อ่าเจริญพร
ตอนนี้เข้ามาในห้องนี้นี่แบบตื่นตาตื่นใจกับโปสเตอร์เก่าๆ รูปศิลปิน ตรงนี้นี่พระอาจารย์ทำทำออกมาเป็นอะไรครับผม
ก็ตอนแรกนี่ก็คือเป็น ทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
ของภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
แต่ว่าก็ในส่วนของ การทำตรงนี้ก็คือจะเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับศิลปิน ภาคเหนือของล้านนา
อืม ศิลปินล้านนา
ใช่
คือที่เราเห็นฝ่ามือประทับอยู่ที่พื้นแต่ละช่องต่างๆเนี่ย ก็คือเป็นศิล-ศิลปินล้านนาทั้งนั้นเลย ที่เคยเข้ามาช่วยงาน
ใช่ อ่าใช่
ที่วัดนี้ อ่า ก็ได้ประทับมือไว้ แล้วก็จะมีชื่อมีลายเซ็นอยู่ อันนี้ถือว่าพิเศษแล้วก็คนข้างนอกนี่หลายๆคนผมว่าไม่ทราบว่าที่แม่สูนที่วัดสันปูเลยที่เนี่ยมีการจัดแสดงตรงนี้อยู่
ใช่
ผมว่าใครที่สนใจลองเข้ามาดูนะครับ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย แล้วก็ยังมีเรื่องของตลับเทปตลับคาสเซ็ตที่เด็กๆวัยรุ่นสมัยนี้ไม่เคยเห็นไม่รู้จักแน่ๆขอให้ท่านพระอาจารย์เดินพาไปชมนิดนึงว่าอาจจะมีของศิลปินท่านไหนที่พิเศษพิเศษบ้างอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อ่า อ่า
ครับ นิมนต์ครับผม
อ่าศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานคือคุณ
ของใครครับ
คุณครูแสงสุรีรุ่งโรจน์
เสื้อผ้ารองเท้าที่เห็นนี่คือเป็นชุดของท่านจริงๆไหมครับ
อ่าเป็นของของท่านหมดเลย
ด้านในนู้นจะเป็นเรื่องของโปสเตอร์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ่าใช่เป็นโปสเตอร์
อ่าเดี๋ยวพาไปชมโปสเตอร์ข้างในหน่อย โปสเตอร์นี่คือโปสเตอร์หนังใช่ไหมครับ
อ่าเป็นหนังเอ่อ
แม่นาคพระโขนง โอ้อันนี้ใครเล่นเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเขียนแล้วก็ลงสีใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ่าใช่จะเป็นเป็นวาด
วาดเอา
วาดและทำ
นอกจากการจัดแสดงเรื่องของศิลปินล้านนาตรงนี้แล้วเนี่ยที่ท่านพระอาจารย์บอกว่าข้างๆกันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ที่แสดงเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ภูมิปัญญาต่างๆของล้านนาไว้ด้วย
เป็นของเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็มีของ เก่าของใช้เก่าสมัยเมื่อก่อนก็ชาวบ้านก็มาบริจาค
ครับงั้นเดี๋ยวขอนิมนต์ท่าน พาไปชมนิดหนึ่ง นี้ท่านพระอาจารย์พามายังพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่เก็บรวบรวมเรียกว่าของเก่าของภูมิปัญญา ทั้งของส่วนกลางทั้งของล้านนาไว้เยอะแยะเลยนะครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยก็คือทำรวบรวม
อืม
โดยเฉพาะความชอบส่วนตัวของเจ้าวาด
ครับ
คืออยากเก็บพิพิธภัณฑ์ของเก่าของภูมิปัญญาชาวบ้านเก็บไว้เป็นแหล่งศึกษา
ครับ
และเป็นที่อนุรักษ์สำหรับประชาชนคนรุ่นใหม่ทั่วไปได้มาไว้ศึกษา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางวิภาวรรณ วรพุทธิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาภาคีเครือข่ายการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่าย ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่ความยั่งยืนและมั่นคงในอาชีพ ณ หอประชุมโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และนี่ก็ถือเป็น unseen ของตำบลแม่สูนนะครับ ถ้าไม่ได้เข้ามาวันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆว่าที่นี่มีของดีมี unseen แบบนี้ซ่อนอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ให้พระอาจารย์เชิญชวนนักท่องเที่ยวเลยครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนทาง นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้สนใจในการที่จะ ต้องการมาศึกษา
ครับ
ในส่วนของภูมิปัญญาชาวบ้านของเก่าของใช้เก่าแล้วก็มีทั้งพิพิธภัณฑ์ลานศิลปิน
ครับ ศิลปินครับ
ของภาคเหนือและก็ส่วนกลาง ก็เรียนเชิญมา เที่ยวชมได้ที่วัด
ครับ
ก็เปิดชมให้ตลอด
ทางต้องกราบนมัสการท่านพระอาจารย์สุชาติด้วยนะครับ
เจริญพรโยม